ชุมชนว่าอะไรครับ
ชื่อชุมชนสันติสุขครับ
โอ้ชื่อเพราะมากชุมชนสันติ
สุข
เอาดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย ชุมชนสันติสุขมีอะไรบ้างครับ
มีวัดมีเป็นวัด
มีวัด
ครับ
ก็คือมีบ้าน บ้านชื่ออะไร
บ้านเอาไม่มีชื่อครับมีแต่ว่าเลขบ้านเลข
เออเลขที่บ้านบ้านเลขที่ 191
ครับ
หมู่ที่อะไร
30
หมู่ที่ 30
ถนน 92
ยังมีถนน 92 อีก เออแต่ไม่มีชื่อหมู่บ้าน แล้วก็จะส่งจดหมายมาถึงไหมเนี่ย
มีชื่อถนนครับ
โอ้มีชื่อโดนแต่ว่าจดหมายถึงแน่นอนอ้าวย
ายสตรีท
อ๋อถนนอะไรนะ
ยายสตรีท
ยายสตรีท ใครเป็นคนตั้ง
เขาครับ
แต่สนใจจะปิดครับ
โอเค เอาไม่เป็น street หรือ street อ้าวต่อไปมีอะไรอีก
เห็นมีอัน
มีวัดวัดชื่ออะไรครับ
วัดชื่อวัดเชียงคานครับ
วัดเชียงคานเอาดูวัดซินี่วัดเชียงคานเอาเชียงดาว
เอาเชียงดาวเชียงดาว
วัดเชียงดาว
อันนี้พระมาบิณฑบาต
อ้าวเดี๋ยวดูก่อน มีวัดอยู่ใกล้บ้านไหม
เออก็ไกลครับ
อ้าวแล้วในวัดมีในวัดมีใครบ้างอ่ะ
มีพระแล้วก็มีคนทำบุญ
มีพระมีคนทำบุญไหนคนทำบุญ
นี่ครับ
สามคนนี้ครับ แล้วก็แมวครับ
อ๋อแล้วก็แมวนะเอาแมวก็อยู่คู่กับ
แมวก็อยู่คู่กับคนครับ
อยู่คู่กับคนอยู่ในวัดใช่ไหมเอาแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีที่จอดรถด้วยครับ
มีเด็กโดนพระอาจารย์ว่า
วัดทำไมอยู่ไกลบ้านจังเลยอ่ะหรือโรงเรียนจังเลยอ่ะ
มีเด็กโดนพระอาจารย์ว่า
โซนนี้เป็นโซนอะไรโซนป่า
โซนภูเขาครับที่โล่งๆจะเป็น
ภูเขาที่โล่งๆนะ
ใช่ครับ
ยังมีสนามแบดด้วย
ใช่ครับเพราะมีแบดเป็นคล้ายๆ สนามกีฬาครับ
อ๋อคล้ายๆสนามกีฬานะเอาต่อไปอะไรอีกครับ อะไรอีกมีอะไรอีก
ถนนครับ ที่จอดรถด้วยครับ
อันนี้มีญาติโยมมาใส่บาตรใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ทำไมมีอะไรเนี่ยลูกเสือใช่ไหม
เด็กโดนพระอาจารย์ว่าครับ
หนี
อ๋อเด็กโดนพระอาจารย์ว่าเพราะ
ใช่ครับ
เด็กไปทำร้ายคนเด็กไปทำร้ายคนคนนี้
ไม่ใช่พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์อยากจะสอนก็ได้ลูก
ครับแมวตายเลยครับ
เอาไม่ถึงกับแมวตาย ดีๆเอาแล้วมีอะไรเอานี้ครบเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวถาม
ครับ
ทำไมเราวางแผน ให้วัดบ้านโรงเรียนอยู่ใกล้ ๆ กันเพราะอะไร
เพราะว่าคนจะได้เดินทางมาสะดวก
เอาปนมือด้วยเวลาพูดกับอาจารย์
เพราะว่าเวลามาทำบุญที่วัดจะได้เดินทางมาโดยสะดวกครับ
อ๋อเวลาคนจะมาทำบุญที่วัดจะได้เดินทางสะดวก
ใช่
ก็เลยต้องอยู่ใกล้กัน
ใช่ครับ
พระมีโอกาสไปสอนหนังสือที่โรงเรียนได้
ครับ
แล้วก็อะไรอีก
เขามีโอกาสไปทำบุญบ้านได้ด้วยครับ
อ๋อโยมนิมนต์ไปทำบุญที่บ้านได้ด้วย ไปสวดมนต์ให้โยมไปเจริญพุทธมนต์ให้โยมอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคดีมากอ้าวเป็นหมู่บ้านแห่งสันติ
สุข
สุขหมู่บ้านแห่งความสุขเพราะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ้าวมาดูกลุ่มที่เท่าไหร่เอ่ย